จ๊อบเตรียมตัวที่จะออกเดินทางไปต่างจังหวัด โดยเขาจะไปเยี่ยมพ่อแม่ที่บ้านเกิด โดยการเดินทางในครั้งนี้ จ๊อบจะชวนเจเพื่อนสนิทไปด้วย เพื่อจะเดินทางไปยังบ้านเกิดของตน และถือโอกาสไปเที่ยวเล่นที่บ้านของเพื่อนด้วย โดยการเดินทางในครั้งนี้ เขาจะออกเดินทางไปในช่วงตีหนึ่ง เพราะเดินทางในช่วงนี้จะไม่ร้อนเหมือนกลางวัน และรถก็ไม่เยอะเดินทางสะดวก ถึงปลายทางก็คงจะสายๆ จะได้กินข้าวเช้าในช่วงสายของวันนั้นเลย ตีหนึ่งตรงของวันนั้น จ๊อบกับเจก็เตรียมตัวที่จะออกเดินทาง โดยการเดินทางในครั้งนี้ เจอาสาที่จะขับรถเป็นคนแรก โดยจะสลับกันขับไปมาระหว่างทาง จะได้ไม่เกิดอาการง่วงและหลับในขึ้นมา การเดินทางในช่วงเวลานี้ จะไม่มีคนสัญจรกันเท่าไหร่ และทั้งคู่ก็ชอบในความเร็ว จึงทำให้เจขับรถด้วยความเร็วอย่างเมามัน เดินทางมาได้2 ชั่วโมง ในตอนนั้นทั้งคู่เข้าเขตนครสวรรค์ และเจก็เริ่มเพลียขึ้นมา จึงได้แวะปั๊มข้างทางเพื่อที่จะเติมน้ำมัน และจอดพักรถหาอะไรกินแก้ง่วงไปก่อน ทั้งคู่ได้หาอะไรกินแก้ง่วงที่ร้านสะดวกซื้อ ในตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณตี 3ซึ่งจ๊อบเคยใช้ถนนเส้นนี้จะรู้ดีว่า เส้นทางต่อไปข้างหน้า จะเป็นเส้นทางที่เปลี่ยวและมืดมาก จ๊อบจึงจะอาสาขับรถไปในเส้นทางต่อไปเอง เส้นทางต่อไปจะมืดและเปลี่ยว เราคุ้นเส้นทางเดี๋ยวเราขับต่อเอง โดยเส้นทางเส้นนี้จ๊อบจะรู้ดีว่า ได้มีเรื่องราวความหลอนเยอะแยะมากมาย ที่จ๊อบได้รู้และได้เคยฟังมา จนคนผ่านเส้นทางเส้นนี้ในยามค่ำคืน มักจะบอกและพูดกันติดหูว่า เจออะไร อย่าทัก อย่าจอด ขับรถเข้ามาได้สักระยะ ทั้งสองก็ได้สัมผัสถึงบรรยากาศที่หนาวเย็น โดยบริเวณสองข้างทางจะเป็นป่ารกทึบ ตลอดเส้นทางจะไม่มีชาวบ้านสัญจรไปมา ยิ่งทำให้บรรยากาศชวนขนหัวลุกเอามากๆ เส้นทางแบบนี้ น่ามาถ่ายหนังผีมากๆเลย เขาไม่ให้พูดนะเจ กลางค่ำกลางคืนเขาถือ เจได้เกิดหลุดปากพูดขึ้นมา ทำเอาจ๊อบถึงกับหน้าเสียทันที เพราะจ๊อบเป็นคนเคยผ่านเส้นทางเส้นนี้ จะรู้ถึงกิตติศักดิ์ของถนนเส้นนี้ดี ว่าเฮี้ยนและหลอนขนาดไหน ขับรถต่อไปเรื่อยๆ ทั้งคู่ก็สังเกตเห็นรถกระบะคันหนึ่ง ที่กำลังขับอยู่ด้านหน้าห่างออกไป จ๊อบได้เริ่มสบายใจขึ้นมา เพราะอย่างน้อยเส้นทางเส้นนี้ ยังมีเพื่อนร่วมทางได้เดินทางไปด้วย โดยลักษณะของรถกระบะคันดังกล่าว จะมีผู้คนขึ้นหลังรถเยอะแยะมากมาย คล้ายกำลังจะเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง คนแถวนี้ก็ตื่นเช้ากันจัง ต้องเป็นงานบวชแน่ๆเลย เพราะมีนาคนั่งอยู่บนเก้าอี้ จ๊อบพยายามไม่ตอบอะไร และตั้งสติขับรถต่อไป เพราะในตอนนั้นตนรู้ดีว่า ในตอนตี 3ตี 4แบบนี้ คงไม่มีใครมาจัดงานอะไรแบบนี้แน่ๆ และสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า เราคงกำลังจะเจอดีเข้าแล้ว จ๊อบได้ตัดสินใจเร่งเครื่องเพื่อที่จะแซงรถคันดังกล่าว โดยนาทีนั้นเป็นนาทีที่บีบหัวใจมากๆ เพราะไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นขณะที่กำลังแซง แต่ในขณะที่รถกำลังเข้าใกล้คันดังกล่าว ทำให้ทั้งคู่ต้องนิ่งและขนหัวลุกเอามากๆ เพราะผู้คนบนรถกระบะนั้น คอได้หมุนกลับมาด้านหลังทุกคนในตอนนั้นจ๊อบเร่งเครื่องหนีทันที เพราะสิ่งที่เจอคือผีทั้งรถแน่ๆ แต่เหตุการณ์ไม่ได้จบอยู่แค่นั้น เพราะระหว่างที่ขับรถต่อไป จะมีผู้หญิงสวมชุดคลุมท้องอยู่บนต้นไม้เป็นระยะระยะ สองข้างทางเริ่มมีบ้านคนให้เห็น เป็นสัญญาณบอกว่าได้หลุดออกมาจากถนนเส้นนั้นแล้ว และทั้งคู่ก็ได้คุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยจากการบอกเล่าของจ๊อบที่รู้ประวัติที่นี่ ว่าสิ่งที่พวกตนเจอมานั้น อาจจะเป็นเพราะว่าเจได้พูดทักทายสิ่งที่มองไม่เห็น ซึ่งทั้งคู่ก็ได้เจอเหตุการณ์ต่างๆเหมือนกัน ซึ่งคนบนรถกระบะนั้นคล้ายกำลังจะไปบวช ก็คงจะเป็นวิญญาณสัมภเวสีแน่ๆ และผู้หญิงที่อยู่บนต้นไม้ ก็คงไม่มีใครบ้าไปนั่งในตอนนั้นแน่ๆ และประวัติของถนนเส้นนี้ ต่างมีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมาย เกี่ยวกับความหลอนและความน่ากลัว ซึ่งถนนเส้นนี้ก็เป็นอีกเส้น ที่ต้องติดอันดับความหลอนของถนนในเมืองไทย และก็เป็นถนนอีกเส้น ที่มีผู้คนเยอะแยะมากมายนำมาเล่าถึงความหลอน ผ่านทางช่องทางรายการต่างๆในโลกโซเชียล